ผมอยากได้ชุดเกราะที่สร้างขึ้นมาเพื่อผม
ผมอยากเป็นฮีโร่ที่มีกระเป๋า
หัวก็ฝาอย่าให้เขาถ่ายนิ่งๆ ขึ้นจากเท้านะพี่
ผมโกรธแล้วแหละ
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา OVERACT นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนเดีย
อ่าเราอยู่ที่ที่หนึ่งครับที่เราจะมาถ่ายอ่าชื่อช่องอะไรวะ
เอส พี ดี
เอส พี ดี Spider
เอาวันนี้เราอยู่ในงานของ เอส พี ดี นั่นแหละมีการรวบรวมยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนเลยที่อยู่ในนี้นี่เลยเราก็จะถือโอกาสนี้ทำคอนเทนต์อะไรครับเดีย
เมื่อคนดังสั่งให้ทำ CG EP สาม ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยครับผม
OVERACT
โอเคเรามาอยู่กับช่องแรกกันเลยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะเบสคำสิงแฟมิลี่ค่ะ
สวัสดีครับโบ๊ทคำสิงแฟมิลี่ครับ
อ่ะโอเคอยากจะให้ช่วยบอกพวกเราหน่อยว่าอยากให้พวกเราทำ CG อะไร
อ๋อที่ผมไปดูมาเมื่อวานไดโนเสาร์ Jurassic World
ตรงนี้เลยค่ะปัง
ตัวนั้นน่ะที่มันเป็นแบบเจ้าป่า
สิงโต
ทีเล็ก ทีเล็กทีเล็กตัวใหญ่
ทีเล็กเหรอ
ให้ตอนนี้คือเดินผ่านแล้ว
เดินผ่านแล้วแล้วเฮ้ยตัวใหญ่มากโคตรสูงเลย จะกินแล้วปะวะเฮ้ยปากมันมาทางนี้ว่ะพี่ เวลาเราเจอไดโนเสาร์ต้องแบบหายใจเบาๆ พี่มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้วไปนู่นละโอเค ไปแล้วมันเดินไปทางนู้นแล้ว
ออกไปทางนู้นด้วยอ๋อ
คนละทางได้ไงอ่ะทางนู้นทางนู้น
คนต่อไป
อยู่กับนักโทษนะครับเพิ่งออกมา
ไม่ผมเพิ่งไปส่งของมาผมเคอรี่
เห็นข้างในบอกช้อปปิ้ง
อ๋อเหรอ สวัสดีครับโอป้าเชียร์ผม
สั่งพวกเราสองคนทำ CG อะไรก็ได้
อยากได้แบบขึ้นไปบนอวกาศได้ไปดาวอังคารปุ๊บให้มันแบบมีแสงกาแล็กซี่เยอะๆแบบโอ้โหแบบไปหมดเลยอะแล้วขึ้นคำว่าโอป้ามา
เหมือนเราไปซื้อดาวอังคารอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไปอยู่ดาวอังคารอย่างนั้นเลยเป็นของคนเดียวอะแล้วบอกว่าให้มันบอกแบบแสงสีเต็มไปหมดอะ สุดยอด
เมื่อกี้ไปแล้ว
อ๋อ
รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ไปมาแล้ว
กูไปมาแล้วเหรอ
เออ
กูเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้ไปมาแล้ว
เมื่อกี้คือ CG ขึ้นแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ไปแล้วอ่ะไปใหม่ไปใหม่ นะเป็นไงกลับมารอบสอง
กูยังไม่เห็นภาพ
เนี่ยไปมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จเราส่งให้ react
โอเคโอเค
ได้
เราอยู่กับใครบ้างตอนนี้
ผมซุงครับศตาวินนะทองเพชร
อ่าครับ
สวัสดีครับแบงค์ปีครับผม
อ่าโอเคครับวันนี้เราอยู่กับทั้งสองคนให้สั่งมาเลยครับว่าอยากให้พวกเราทำ CG อะไร
อย่าให้เขาถ่ายนิ่งๆ ผมอยากได้ชุดเกราะที่สร้างขึ้นมาเพื่อผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวิ่ง หน้า green screen สีเขียวน่ะตรงนั้นน่ะ
โอ้มีกรีนด้วยใครตั้งกรีนไว้เนี่ย
เราหาช่องที่แบบเขาไม่มีความรู้เรื่อง CG
ผมอยากเป็นฮีโร่ที่มีกระเป๋า
เป็นฮีโร่ที่มีกระเป๋า
ผมหยิบมาอะปั๊บผมดีดปึ๊กปืนมาอย่างนี้เลย
ไม่เราอย่าอยู่เฉยๆคอนเซปต์เราอ่ะจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องเดิน
แล้วเราวิ่ง เอางี้ผมต่อหรอกผมขอห้าเก้าพอ
วันนี้มันร้อนหรือว่าอะไรวะ
ว่าได้ไปถ่ายเลย
อ่ะ
โอเคครับ
เอาใครก่อนเอาใครก่อน
สิ่งที่แย่ก็คือเราสีเขียวด้วย
ใช่
หัวฟ้าด้วยคนนั้น
โอ้ยสบายไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
จับโกนหัวก่อนจับโกนหัวก่อน
ไม่ต้องโกน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ้งอ่ะขอเท่ๆแค่นี้แหละ
มันโยกไปโยกมา
เอาใช่มันต้องโยกมันจะแบบตามแบบคนในนี่ไง
สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์ปินะครับ มาวันนี้มาดูพี่ๆ OVERACT เขาทำ CG ให้ผมกัน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ว้า
ปึ๊บ
อ่านี่มันตัวละครคุ้นๆเหมือนแชมเบอร์
ปุ้งอ่ะเท่ๆแค่นี้แหละ
เท่อยู่แต่ทำไมพี่ลืมชุดเกราะผมเปล่าผมอยากได้ชุดเกราะด้วยอะแต่บอกเลยฮะว่าสุดยอดแต่คลิปนี้นานแล้วนะจะครึ่งปีแล้วนะพี่เจอกันครับ
ของผมคือชุดเกราะใช่ไหม ขึ้นจากเท้านะพี่ โอเคเอาแต่หน้าพี่เดียว
ผมโกรธแล้วแหละ
ผมอยากได้ชุดเกราะที่สร้างขึ้นมาเพื่อผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะวิ่ง
ผมโกรธแล้วแหละ
เรียบร้อยกูเป็นคนโง่แล้ว อ๋อใจเย็นเออ
お前はもう死んでいる。何？
แล้วนอนอย่างหาเมื่อกี้
ซ้ำเติมกู เท่ดีครับเท่ดีครับ
ปัดปัด ต่อไปเราก็อยู่กับ
ยังไม่ตาย
นี่เราอยู่กับ epic time ครับแล้วก็จะมีอะไรง่ายๆมาให้ epic time ทำนะก็คือบอกมาเลยว่าอยากให้ overact ทำ CG อะไร
คืออยากให้ทำ CG เลยใช่ไหมตอนเนี้ยช่องผมอะคนพูดถึงเยอะมากแม่งเป็นช่องที่เปลี่ยน intro บ่อยที่สุดผมจะใช้ overact หลังงานเนี้ยให้เขาเปลี่ยน intro ให้เรา
เอาเป็นแบบเราแบบว่าอยู่ดีๆขึ้นอวกาศแบบ SpaceX อะไรอย่างงี้ได้ปะขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็อยู่ดีๆก็มีมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ข้างบนนั้นมีระเบิดกระจุยกระจายนิดนึงแล้วก็
เฮ้ยแค่ intro แป๊บนึงมันอันนี้จากที่พูดมันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่ถ่ายช่องไหนครับ
แวก
ผมไม่ถ่ายแล้วเขาทำฟุตผมหาย
อย่าไปบอกเขาสิ
เขาขอผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งถ่ายนานนานฟุตหาย
อย่าไปบอกเขาสิ
ห้ามบอกว่าฟุตหายอ่ะ
ใช่อย่าบอก
อ๋อบอกได้ต้องหยุดงานหนึ่งวันเพื่อมาถ่ายกับพี่บอลนะวันนั้นให้ผมทำ acting อะไรก็ไม่รู้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำ CG พอวันนี้มาบอกว่าฟุตหายวันนั้นผมก็แบบหยุดธุรกิจร้อยล้านเลยนะก็มาถ่ายคลิปกับพี่
พี่บอล
เอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใหม่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่บอลกับพี่เดียทำ CG ให้แบบมันจะหกล้าน sub แล้วอีกประมาณไม่กี่แสนสองแสน
intro นี่แหละจะช่วยให้เราหกล้าน sub
เออผมหวังอย่างนั้นมาเรามาดีไซน์ครับทีม
fifteen minutes later.
epic time ต้องมีจรวด
ทำไมวะ
เหมือนกับเป็นนั่งจรวดใช่ไหมครับทีมแล้วมันกับว่าตกลงมาชนโลกแล้วก็เขียนว่าหกล้านครับ
ไปหาเก้าอี้ให้เอกกับทัพทีมไหม
จริงปะเนี่ย
จะนั่งขับยานใช่ไหม
ได้พี่เหมือนนั่งขับยานอะไรเงี้ยง่ายๆ
ยานตกยานตกแล้วก็แบบปี้บอ
ใช่ใช่ใช่ยานตก
แล้วก็เป็นรูปยานตกมา
ตุ้มชนโลกหกล้าน sub
subscribe
ใช่
สบาย
รู้ไหมฮะผมพูดกับทีมงานผมนะมันบอกปีนึงนะทำอย่างเงี้ยของพี่นี่ทำกี่วัน
พี่สามร้อยสี่สิบวันพอ
ไม่ต่างกันพี่มันพอๆกัน
เอาจีมา โชว์ให้เขารู้โชว์ให้เขารู้ว่าโปรแค่ไหนเว้ยเว้ย
เฮ้ยปกติเวลาผมจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะจะต้องมีบล็อกทรงบล็อกแสงใช่ไหมอันนี้เอาดอคุณจะทำแบบอย่าง
ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น
ไม่แต่มา เฮ้ยไม่อย่างนั้นนี่
โอเคจบแล้วอันนี้ก็ขยันเดินจัง
ฟุตห้ามหายนะครับ
อุ้ยเครื่องจะตกแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่จิ๋วนะเกิดมาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้พอใจยัง
ยังลืมพูดว่าให้กด subscribe หกล้าน sub บังคับจะไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
กด subscribe เลย
ยัง
จะตกแล้วกด subscribe หกล้าน sub
เอาจริงนะเขาฟังกันรู้เรื่องเหรอวะ อยู่นี่ไม่รู้เลยว่าพูดอะไร เป็นไงเป็นไงสนุกไหมครับ
เหนื่อยครับพี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมไม่ไม่ค่อยเหนื่อยฮะ
ไม่เหนื่อยอ๋อหน้ามืดแล้ว
อ๋อครับ
ใครปิดไฟพี่ไม่เหนื่อยนะแต่มันขาวดำไปหมดเลยตอนนี้
ซี จี ซี จี
อ๋อ ซี จี มีแผลเนี่ย
ใช่มีแผลอันนี้ก็แผล ซี จี
ขอไฟลุกฮึบ
จับเกือบไม่ทัน
เฮ้ย Doctor Strange ไง
อันนี้ Doctor Strange มาด้วย
สนุกมากครับสนุกมากวันนี้ก็ happy ครับก็ได้ได้ได้เหมือนออกกำลังกายด้วย
อันนี้แขนหักนะเนี่ยต้องดามทิ้งไว้
ไฟลุก
อีกแล้วดับไม่ทันอีกแล้ว มีโอกาสขอ
ได้เลยได้เลย
ขอแบบทีม overact ได้แบบไปถ่ายกับแรปเปอร์หน่อยนะ
ได้เลยครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ได้เลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ
ผมก็ที่สอง
ที่สองคุณยิงผมได้แผลเลยนะ
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
จริงเดี๋ยวผมชดเชยให้ด้วยชานม
โอ้โหแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ครับที่ร้านได้เลย
นี่กินทุกวันจนจะเป็นเบาหวาน
กินชานม
น้ำตาลโอ้โหอย่ารีบชงดิเหนื่อยขนาดนี้ชงเก่งเหลือเกินถึงว่าเปิดชานมขายดิบขายดีชงเดียวสักมุกขอหน่อย
น่าจะยาก
อันนี้ตอบได้ทุกมุก
ครับเดี๋ยวถ่ายปิดด้วยกันนะครับ
มะเฟือง
เรารอก่อนนะอย่าเพิ่งกัดนะ
จากคราวที่แล้ว
อ่าที่ทำฟุตหาย
ใช่
ยอมรับไปเลย
ก็ใช่ใช่ยอม
อ่าทำฟุตหาย
มาบอกไปว่าสนุกมากขอบคุณมากที่แบบว่าชวนมาเล่นแล้วก็พี่คิดว่ามันเยอะละคนที่ขอทำ ซี จี อ่ะไปไม่เป็นไรละ
อ้าวเสียใจอ่ะ ไม่ผมไม่มีอ่ะเออผมไม่ต้องมีก็ได้นะหิมะตกฝนตกไป
อันนี้โมฆะโมฆะหมดเลย
โมฆะโมฆะไม่ทำไม่ทำเดี๋ยวเราจะขอแบบให้เป็น EP ของไปไปเลย
อ๋อได้ได้มา
แบบโนนหนึ่งทั้งที
ยินดีครับครับผม
ได้ EP ไป
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะฮะที่พี่บอลทำให้พวกเรานะในเปิดเดียบทีม
มาดูซิพี่บอลจะพาเราขึ้นอวกาศหรือเปล่านะคะทุกคน
เฮ้ยมาแล้ว
จะลง epic time
ทีมมันขัดข้องอ่ะมันบังคับไม่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย หมากับเฮา ทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นถ่ายงานของไปนะฮะแล้วแบบนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เห็นเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใช่อยู่บนเก้าอี้ธรรมดาแล้วก็มีกีนอยู่ข้างหลังเฉยๆเลยทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้พี่บอลทำให้ทุกเดือนทุกคน สุดยอด
โอ้ยทุกคนคือมันสวยมากอลังการมากแล้วภาพมันแบบดูแบบสมจริงมากอะทุกคน
เอออันนี้
อันนี้คือเราไปเล่นหนังมาเวลได้เลยปะถ้าพี่บอลทำ CG ให้ ให้ overact ทำให้คือเราไปไปเล่นไอ้นี่ได้เลยนะ
เออ
อเวนเจอร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้แกทำให้
สวยมาก
เยี่ยม
มา คือวันนี้นะทาง OVERACT เขาส่งคลิปที่ฉันเคยไปไปไปขอเขาอะทำ CG ตามสั่งมานะเขาส่งมาให้ผมดูนะทุกคนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะวันนั้นผมสั่งอะไรไปวะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบ เรามาลองดูพร้อมกันดีกว่าดูดิผลงานจะเป็นยังไง อยากได้แบบขึ้นไปบนอวกาศนะไปดาวอังคารปุ๊บให้มันแบบมีแสงอะไรสิแล้วไม่ละ ให้ขอฉันขอให้ฉันขึ้นไปบนอวกาศฉันจะอยากไปอวกาศ อยากขึ้นอวกาศมากดูหน้าไอเดียกับพี่บอลนะหน้าโอ้เหี้ยชิบหายแล้วมึงขอยากไหมหรือเปล่า โอ้โหแบบไปหมดเลยอะแล้วคือคำว่าโอป้ามา โอป้ามาดาวอังคารของโอป้า
อยากมีดาวอังคารของตัวเอง
เหมือนเราไปซื้อดาวอังคารอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไปอยู่ดาวอังคารอย่างนั้นเลยเป็นของคนเดียวอะแล้วบอกว่าให้มันบอกแบบ หน้าพี่บอลเนี่ยแบบกูไม่น่ามาถามมันเลยงงเอาไงดีเป็นไงวะเต็มไปหมด เฮ้ย อะไรอ่ะดูไม่ทันเลย
ดูไม่ทันขออีกรอบ
เอาใหม่ดิ แสงสีเต็มไปหมด
โอป้ามา
แค่นี้เหรอมันจบแล้วอ่ะ
แค่นี้จริงเหรอมันเร็วจังอ่ะ
มันจะเร็วไปมุ้ยอ่ะ
ไม่บินรอบดาวอังคารหน่อยเหรอ
เฮ้ยจะเอาไปรอบดาวด้วยเอาใหม่อีกรอบนึงขอบินรอบดาวด้วยเอา เฮ้ยแต่เนียนอยู่นะ
นั่นนี่
เมื่อกี้ไปแล้ว เมื่อกี้ไปมาแล้ว
ไปไหม
เขาเตรียมไปแล้ว
อ๋อเตรียมมาแล้วไปมาแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ไปมาแล้ว
ซี จี ขึ้นแล้วนะ
อ๋อเหรอไปแล้วเอาไปมา
เร็วจัง
ไปยังไม่ทันรู้ตัวเลย
ทำไม
ไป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  กูยังไม่เห็นภาพเลย
เอางี้ไปมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จเราส่งให้ react
โอเคโอเค
อ๋อ
เอาแกไปมาแล้วนี่ไปมาสองรอบแล้วด้วย
ไปมาสองรอบแล้วพี่ไม่รู้สึกว่ากูไปเลยเนี่ยมันเร็วเกินไปไหมอ่ะนี่คือตัดแบบสกรีนเขียวไม่ได้เขาต้องแบบ die cut ทีละเฟรมเลยนะเพราะว่าเนี่ยข้างหลังมันเป็นฉากต้นไม้อะไรเยอะแยะ
แต่เขาทำสวยมากเลยอ่ะมาทำ intro อาจุมาบางที
อาจุมาสั่งทำ intro ช่องอาจุมานะ overact พี่บอลกับไอเดียนะทำให้ด้วยนะครับ ขอหน่อยนะฮะเอาอยากได้อยากได้อะไรเอาตามสั่งอีกรอบนึง
intro ช่องอาจุมามี แมวสามตัวหมาหนึ่งตัว
แต่ไม่มีแก
มีเขาด้วยดิ
แค่เนี้ย
อืมแค่เนี้ย
CG ตามสั่งจัดให้ด้วยฮะ